สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะดูคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe นะคะ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปแบรนด์ด้วยนะคะ ที่จะไม่พลาดความสนุก ความบันเทิง และต่างๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะคะ